ช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับเรามาหาเมนูทำตามง่ายๆอร่อยๆกันดีกว่าครับกับเมนูนี้เลยครับตำแตงแซลมอนย่างขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาย่างแซลมอนกันเลยครับอ่านี่เดี๋ยวเราโรยเกลือลงไปที่เนื้อปลาแซลมอนครับใช้มือกดๆครับใส่ปลาแซลมอนลงไปย่างครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ กลับด้านครับ เดี๋ยวเราจี่ด้านหนังอีกเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราพักไว้ครับ และหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำตำแตงกันครับเริ่มจากนี้เลยครับใส่กระเทียมลงไปครับเดี๋ยวเราบุบบุบกระเทียมหน่อยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราใส่พริกแดงจินดาลงไปครับสำหรับความเผ็ดก็เลือกเอาตามชอบเลยครับวันนี้ผมใช้ประมาณห้าเม็ดครับเผ็ดกำลังดีครับ พอพริกแดงจินดาและกระเทียมแหลกแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่นี่เลยครับน้ำตาลมะพร้าวครับ เช่นเดิมครับความหวานก็เลือกตามชอบเลยครับ ประมาณนี้ครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับเพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับเพิ่มความเปรี้ยวด้วยนี่เลยครับมะนาวครับเพิ่มความหอมก็ใส่ไปทั้งเปลือกครับและอันนี้ส่วนของน้ำครับ ใส่มะเขือเทศครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาสับตัวแตงกวากันครับสำหรับการสับครับสับเหมือนมะละกอทั่วไปครับสำหรับแตงกวาเราก็จะชิ้นใหญ่กว่าหน่อยนึงครับ ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับตักตำแตงของเราใส่จานลงไปครับ โอ้ยแซ่บๆเลยครับ วางปลาแซลมอนย่างลงไปครับ วางผักแหนมลงไปครับวันนี้ผมใช้เป็นเคลครับ ผักสลัดครับ สุดท้ายครับถั่วฝักยาวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับอ่านี่เลยครับเริ่มจากตักปลาแซลมอนของเราครับตามด้วยนี่เลยตำแตงครับ นี่เลยครับแซลมอนคู่กับตำแตงครับอ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ สำหรับรสชาติครับเด็ดมากเลยครับจัดจ้านครับความกรอบความเย็นของแตงกวาครับบวกกับความหอมของน้ำปลาร้าครับโอ้โหแล้วก็นี่เลยครับทานคู่กับปลาแซลมอนย่างหอมหอมมันๆครับเข้ากันเป็นอย่างดีเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตำแตงแซลมอนย่างเสิร์ฟช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว